ลึกซึ้งที่สุด คือพระปัญญา ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เท่าที่ทุกคนได้ฟังและก็ได้เคารพ ยังน้อยมาก เพราะเหตุว่ายังไม่ได้เข้าใจ สิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้และทรงแสดง เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะคะที่มีการสนทนาธรรม ก็เป็นโอกาสที่จะไม่ลืม ระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทำให้เกิดความเห็นที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่ถูกต้องในสิ่งที่กำลังมี เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ คือต้องตรง สิ่งที่กำลังมี จึงจะรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมี คุณความดีต่างๆที่จะไม่ให้ความไม่รู้เพิ่มพูน จนกระทั่งปิดบังความจริงของสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ จนถึงกาละที่ ความดีทั้งหมดนะคะ การสละ ความสะดวกสบายทุกอย่าง บำเพ็ญพระบารมีด้วยความอดทน เพื่อที่จะเข้าใจถูกในสิ่งที่กำลังมี แค่นี้ค่ะ พระคุณ ที่เราระลึกถึงต้องมีความเข้าใจตรงนี้ ไม่ใช่เราไปกล่าวนโมตัสสะหรือว่าคำใดๆ แต่ว่าไม่รู้พระคุณว่าพระคุณที่ ไม่มีใครสามารถที่จะเปรียบได้คือสามารถทำให้เริ่มมีความเข้าใจถูกในสิ่งที่กำลังมี ทิ้งคำว่าสิ่งที่กำลังมีไม่ได้ เพราะเหตุว่ามีจริงๆ แต่ไม่เคยคิดถึงเลยในความจริงของแต่ละหนึ่งขณะ เพราะฉะนั้นไม่ประมาท ไม่ว่าจะพูดคำอะไรนะคะ จากไม่รู้ได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วรู้ ระลึกถึงพระคุณ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะรู้คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกครั้งที่มีการฟังคำที่พระองค์ตรัสแต่ละคำ เช่นสิ่งที่มีจริง เห็นไหมคะ ไม่ได้หลอกลวง ไม่ได้ให้ไปทำอะไรขึ้นมาให้รู้ แต่สิ่งนี้กำลังมี ตลอด แต่ไม่เคยมีใครรู้ความจริง จนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ขณะนี้สิ่งที่กำลังมีจริงๆต้องเกิด พิจารณาทีละคำนะคะ ถ้าไม่เกิดไม่มีแน่นอน จริงไหม แต่ไม่มีใครเคยคิดถึงเลยนะคะว่าเห็นเดี๋ยวนี้ กำลังเห็น เกิดจึงมี ถ้าเห็นไม่เกิดไม่มีเห็น แค่นี้ค่ะ พระคุณ มากไหม ที่ได้รู้ว่าแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งละเอียดมาก เกิดทั้งนั้น แต่ว่าไม่มีใครรู้เลยว่า เพราะเกิดจึงมี และต้องละเอียดต่อไปอีกนะคะ สิ่งที่มีแตกต่างกันมาก ไม่ซ้ำกันเลย เมื่อวานนี้เห็น วันนี้เห็น เห็นเดี๋ยวนี้เป็นเห็นเมื่อวานนี้หรือเปล่า ต้องตรง เห็นเมื่อวานนี้นะคะ ไม่เหลือเลย แต่ไม่เหลือเลยเนี่ยเร็วเกินกว่าที่ใครจะคิดประมาณได้ จึงเป็นพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้ว่าเดี๋ยวนี้สิ่งที่มีเกิดมีแล้วดับ คำของพระองค์ เคารพนับถือพระองค์ ไม่ประมาทที่จะเข้าใจตามความเป็นจริงว่า สิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้เกิดมีแล้วดับ ยังไม่ประจักษ์ความจริงแน่นอนนะคะ เพราะเหตุว่ายังเหมือนกับมีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นตลอดเวลาไม่เคยขาดเลย แต่ค่อยๆไตร่ตรอง ค่อยๆพิจารณาชีวิตซึ่งแสนสั้น เกิดมาแล้วดำรงอยู่เพียงชั่วหนึ่งขณะเท่านั้น แล้วก็ดับไป แล้วก็มีขณะต่อไปเกิดต่อ แล้วก็ดับไป จากเมื่อวานจนถึงวันนี้ ไม่ใช่ขณะเดียวกันเลย จริงไหม เพราะฉะนั้นเริ่มรู้ความไม่แน่นอนนะคะ ความไม่ยั่งยืนของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ปรากฏเหมือนไม่ดับไปและยั่งยืน คือยังอยู่ แต่ว่าตามความเป็นจริง พระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห่างไกลกับคนที่ไม่เคยรู้ความจริง และไม่เคยคิดถึงความจริงเลย นี่คือการเริ่มต้นที่จะเคารพในสิ่งที่ประเสริฐที่สุด คือสิ่งที่มีจริงและเป็นจริง แต่ไม่เคยรู้ แต่มีผู้ที่ตรัสรู้จนกระทั่งความไม่รู้ค่อยๆหมดไป เพราะเหตุว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เห็นก่อนเห็น เห็นยังไม่เกิด ไม่มีเห็น เป็นเราหรือเปล่า ยังไม่มีเห็น แต่เวลาที่เห็นเดี๋ยวนี้เกิด เราเห็นใช่ไหม ไม่ใช่คนอื่นเห็น แต่ความจริงเห็นไม่ใช่ของใครเลยทั้งสิ้นค่ะ เห็นเกิดเห็นแล้วดับ พิสูจน์ได้ค่อยๆเข้าใจได้ เมื่อวานนี้เห็นมากมายใครนับถ้วนบ้าง ตั้งแต่ลืมตาจนถึงหลับ เห็นเท่าไหร่มีใครนับได้บ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกเห็นเมื่อวานนี้ก็มากมาย แต่ว่าสิ่งที่ถูกเห็นเมื่อวานนี้อยู่ไหนก็ไม่มี ไม่มีทั้งเห็นเมื่อวานนี้ ไม่มีทั้งเห็นสิ่งที่ถูกเห็นเมื่อวานนี้ มีแต่เห็นเดี๋ยวนี้กับสิ่งที่กำลังถูกเห็นเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม แต่หารู้ไม่ค่ะถึงพรุ่งนี้ สิ่งที่เห็นเดี๋ยวนี้ก็ไม่มี แต่ว่าเร็วยิ่งกว่านั้นอีก ก่อนที่จะถึงพรุ่งนี้ ถ้าเห็นขณะนี้ไม่ดับ เห็นขณะต่อไปไม่มีพรุ่งนี้ก็ต้องไม่มี แต่เพราะเหตุว่าดับแล้วมีสภาพธรรมะที่เกิดสืบต่อทุกขณะไม่ว่างเว้น จนกระทั่ง ถึงที่สุดก็คือว่าจากโลกนี้ไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นเกิดมาก็มีแต่เห็น ซึ่งเกิดดับอยู่ตลอดเวลา โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นเราเห็น ไม่มีเลย เพราะเหตุว่าไม่เหลือแล้วจะเป็นเราได้ยังไง เมื่อวานนี้เราเห็น แต่เห็นเมื่อวานก็ไม่มี เราเมื่อวานนี้อยู่ไหน และขณะนี้เห็นเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเมื่อวานของพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเห็นเดี๋ยวนี้เป็นเราเห็นได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างในคำอยู่ที่ได้ฟังคำซึ่งไม่เหมือนคำของใครเลยทั้งสิ้น แต่ทุกคำเนี่ยค่ะเป็นจริงแน่นอนเพราะเห็นเดี๋ยวนี้กำลังเห็นแต่มีได้ยินด้วย เพราะฉะนั้นเห็นจะได้ยินไม่ได้ ได้ยินก็เห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เห็นเป็นขณะหนึ่ง ได้ยินก็เป็นขณะหนึ่ง ไม่เห็นไม่ได้ยินก็คิด เพราะฉะนั้นคิดก็ไม่ใช่ขณะที่เห็นไม่ใช่ขณะที่ได้ยิน ทั้งวัน ตั้งแต่เกิดจนตายก็เท่านี้ใช่ไหม หลับ ไม่มีอะไรปรากฏเลย แต่ยังมีธาตุรู้ เหมือนตอนที่เกิด ต้องเป็นธาตุรู้ที่เกิด ไม่ใช่แข็งอ่อนเย็นร้อนเป็นต้นไม้เป็นใบหญ้าเป็นอะไรเลยแต่เป็นธาตุที่เกิดขึ้นรู้บังคับไม่ให้เกิดไม่ได้ มีพร้อมกับขณะแรกของจิตที่เกิดเพราะสิ่งนั้นต่างหากที่เกิดธาตุรู้เกิดขณะแรก ระดับก็มีธาตุรู้เกิดสืบต่อเหมือนเมื่อวานนี้กับเดี๋ยวนี้ แต่ว่าต่างกันไปตามเหตุตามปัจจัย จริงไหมเท่านี้เองนะคะที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าละเอียดขึ้นลึกซึ้งขึ้นเห็นพระคุณที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีที่จะประจักษ์แจ้งนะคะสิ่งที่กำลังมีเกินกว่าที่เราคิดเพราะเหตุว่าเรากำลังฟังไม่กี่คำ แต่ที่ทรงแสดง45พรรษากี่คำ ไม่ใช่เรื่องอื่นเลยทั้งสิ้นค่ะเรื่องสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็เริ่มเปรียบเทียบ ถ้าไม่ฟังคำของพระองค์ไม่เข้าใจเลย ว่าเห็นเกิดแล้วเห็นไม่ใช่เรา เห็นเกิดเห็นแล้วก็ดับ ได้ยินเกิดได้ยินแล้วก็ดับ ไม่ใช่เรา เพราะว่าดับแล้วจะเป็นเราได้ยังไง คิดนึกก็เกิดแล้ว แล้วก็ดับ เพราะขณะที่ได้ยินก็ไม่ใช่ขณะที่คิดนึก จริงหรือเปล่า จนถึงขณะสุดท้ายของชาตินี้คือขณะจุติ พ้นสภาพความเป็นบุคคลนี้ จะเป็นบุคคลนี้สักหนึ่งขณะเดียว คือเห็นหรือได้ยินไม่ได้เลยทั้งสิ้น จริงไหม ต้องถึงวันนั้นแน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้ความจริงเลยว่าตลอดเวลาก็เป็นอย่างนี้แหละ คือมีเพียงสิ่งที่ปรากฏให้หลงคิดหลงจำหลงเชื่อหลงยึดมั่นว่าเป็นเรา แต่เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว เราอยู่ไหน เพราะฉะนั้นก่อนจากโลกก็เหมือนกันนะคะ เราอยู่ไหน มีแต่ธรรมะที่เกิดและดับ รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือยังคะ ว่าทรงตรัสรู้ความจริงนี้ หรือใครคิดว่ารู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบอื่นอย่างอื่น ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ ก็จะได้เป็นการสนทนาที่จะเป็นผู้ตรง และเริ่มเข้าใจความลึกซึ้งและความจริงของสิ่งซึ่งจริงอย่างที่ได้ฟัง แต่ยังไม่ถึงการประจักษ์แจ้งการเกิดดับ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวก ได้ประจักษ์แจ้งความจริงนี้จากการที่ เริ่มฟัง เริ่มค่อยๆเข้าใจขึ้น จนถึงขณะที่ประจักษ์แจ้งตามที่มีความเข้าใจตั้งแต่ต้นว่าขณะนี้เกิดแล้วดับ ก่อนเห็นไม่มีเห็น เห็นแล้วก็ดับไปเป็นได้ยิน ได้ยินก่อนได้ยินก็ไม่มีได้ยิน ได้ยินเกิดได้ยินแล้วก็ดับ จริงไหม ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นี่คือการที่จะรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประจักษ์แจ้งอย่างนี้จึงตรัสอย่างนี้ เริ่มด้วยคำว่าธรรมะ สิ่งที่มีจริงทุกอย่าง แข็งมีจริง จำมีจริง ความรู้สึกสุขทุกข์มีจริง จริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่มีจริงเท่านั้นทั้งหมด ถ้าเป็นอีกภาษาหนึ่งก็ใช้คำว่าเป็นธรรมะทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นธรรมะก็ไม่ใช่อัตตา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งหมายความถึงอนัตตา เป็นเพียงสิ่งที่มีปัจจัยเกิดและก็ดับสืบต่อทุกขณะ ทุกชาติ ทุกภพ จนเป็นสังสาระ ไม่มีสิ้นสุดตราบใดที่ยังมีเหตุที่จะให้เกิดต้องเกิด จนกว่าไม่มีเหตุที่จะให้เกิดอีกต่อไป จึงเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้น เลือกอย่างไหนคะ เลือกจะเกิดดับต่อไปไม่สิ้นสุด หรือว่าเกิดดับไปโดยที่ว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย เพียงแต่เป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ซึ่งมีปัจจัยเกิดและดับไปไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นความไม่รู้เนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ทุกคนเกิดมาเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเรา แต่ความจริงเป็นธาตุรู้ เกิดมา ทุกขณะรู้สิ่งที่กำลังปรากฏ มีขณะไหนบ้างไหมคะที่ไม่รู้ การสนทนาทำให้มีความเข้าใจชัดเจนและมั่นคง ตอนหลับมีธาตุรู้ไหม เห็นไหมคะ ถ้าไม่มีธาตุรู้จะใช้คำว่าหลับเลย ก็ใช้คำว่าตายสิ แค่นี้ค่ะต้องคิดไหม ต้องไตร่ตรองไหม ว่าเราคิดหรือเปล่า แม้หลับ ไม่เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้กลิ่น ไม่ลิ้มรส ไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ไม่คิดนึก แต่ใครจะห้ามไม่ให้ธาตุรู้เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นขณะที่หลับ เป็นจิตประเภทเดียวกัน เป็นธรรมะที่เกิดรู้ เช่นเดียวกับขณะเกิด เพราะฉะนั้นขณะเกิดเหมือนขณะหลับ และเหมือนขณะจากโลกนี้ไป ขณะนั้นไม่มีใครรู้เลย จริงไหมคะ ยังไม่ตาย แต่เคยตายมาแล้วแน่ เพราะฉะนั้นตายก็เหมือนกัน ถ้ามีเกิดก็ต้องมีตาย มีเห็นเกิดขึ้นก็ต้องเห็นดับไป